ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ เลขเด่น116อีกแล้วครับนะ คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และก็ขอบคุณทุกแนวทางทุกข้อมูลที่แบ่งปันมา ท่านผู้ชมก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจ ให้ด้วยครับท่านคลิปนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับ1 มิถุนายนเราไปชมกันเลย ใบนี้ครับก็เป็นแนวทางของโนมเชียงใหม่ ฝากมา5และก็0ฝากมา5กับ0ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับแนวทางที่แบ่งปันมาอย่างเรียวทันใจจริงๆเลยขอบคุณมาก ต่อมาครับใบนี้เกษม ฝากมา แนวทาง เด่นบน3ตัว602 602อดีตเก่าที่แล้วก็ฝากมา840ก็ผ่าน0แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมา602ต่อมาครับใบนี้ครับก็เป็นแนวทาง ของบริตฝากมาแนวทางดับ บนตัวเดียว เจ้าของแนวทางก็ฝากมา ดับ8ดับ8ฝากมาดับ8ตัวเดียว ต่อมาครับใบนี้ก็เป็นแนวทาง เป๊ะประมาณนี้แนวทาง10หน่วยบน คงที่90123 90123ฝากมา5ตัว เป็นแนวทางของที่10หน่วยบน ต่อมาเลยใบนี้ครับท่านผู้ชมใบนี้ครับนะ ก็เป็นแนวทาง 92 82 72 62 52 92 82 72 62 52 ก็ขอบคุณมากเลยแนวทางที่แบ่งปันต่อมาครับใบนี้ ฝากมา3ตัว901 901 อดีตที่แล้ว012แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมา901ฝากมา3ตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณมากเลย ต่อมาเลยใบนี้ครับ จีรนาน จีรนาน แนวทางดับ10ฝากมาดับ0ฝากมาดับ0ตัวเดียว อดีตที่แล้วก็ฝากมา ดับ6แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาดับ0ต่อมาครับใบนี้ครับเกษม ฝากมาคู่12 14 17และก็10 32 34 37 30 92 94 97 90 02 04 07 00ฝากมาหลายชุดต่อมาครับใบนี้ ฝากมาแนวทางคู่2ตัว เจ้าของแนวทางก็ฝากมา25 35 45 26 36 46แล้วก็27 37 47ก็ขอบคุณมากเลยแนวทางที่แบ่งปันมาอย่างเร็วทันใจต่อมาครับใบนี้ จีรนานฝากมา เป็นแนวทางดับ10ฝากมาดับ2ฝากมาดับ2ตัวเดียว ฝากมาดับ2 1ตัว ก็ขอบคุณมากเลยแนวทาง ที่แบ่งปัน มาอย่างเร็วทันใจเจ้านี้ครับ ฝากมา9กับ0 9 0ฝากมา2ตัวเป็นแนวทาง อดีตที่แล้วก็ฝากมา01แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมา90 90ต่อมาครับใบนี้ ก็เป็นแนวทาง ดับหลักร้อยสิบ แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาแนวทางดับหลักร้อยเลข1และก็ดับหลักสิบ 0 0ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับแนวทางมาต่อการใบนี้ครับ ใบนี้ก็เป็นแนวทาง2ตัวบนล่าง มังกรเดียวดาย ใบนี้ก็เป็นอดีตเก่า อดีตเก่าๆ019ผ่านไหมผ่าน19ครับท่าน ผ่าน19ต่อมาครับ อดีต ที่แล้ว903ก็ผ่าน03แล้วก็ผ่าน99ด้วยครับนะ30ก็ผ่าน99ก็ผ่าน แนวทางใหม่นี้ครับเจ้าของแนวทางก็ฝากมาแล้ว ตัวอะไรเราไปชมกันเลย แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมา01 03กลับตัวด้วยนะท่าน04 06 07 08 09 00 12 13 14 15 17 18 19 20 23 24 25 27 28 29 50 53 54 56 57 58 59 61 62 63 64 67 68 69 1 1 2 2 5 5 6หลายชุดนะท่านกลับตัวต่อมาครับใบนี้ก็เป็นแนวทางเด่นบน089เด่นล่าง910ดับล่าง2และก็ ดับบน6ก็ขอบคุณมากเลยแนวทาง ที่ แบ่งปันมา ต่อมาครับใบนี้ครับ ฝากมาชุด3ตัวครับ900 901 904 909 100 101 106 103 104 109 ฝากมา7ชุด เป็นแนวทาง ต่อมาครับใบนี้ก็เป็นแนวทางเด่นล่าง3ตัว 9 3 7 9 3 7 ก็ฝากมา3ตัวเป็นแนวทาง อดีตที่แล้วก็9 3 7ก็ผ่าน9 9 9ก็ผ่าน9ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับข้อมูล ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือนะก็ขอบคุณอย่างแรงที่ติดตามเอ็กมินมาประจำทุกแนวทางก็ เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย และก็ขอขอบคุณท่านผู้ชม อย่างแรงเลยที่ติดตามเอ็กมินมาตลอด และก็ขอบคุณเจ้าของแนวทางด้วยครับท่านที่ แบ่งปันแนวทาง มาโดยตลอดด้วยคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับท่านเราก็ไปเจอกันคลิปต่อไปครับผม